ที่หอประชุมโดมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี นายชาติชายเกตพรหมที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ อกท.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 43 ภายใต้ชื่องานว่า บัวงาม เทียนงาม ฟาร์มอินทรีย์ มีดีถิ่นยางนา อาชีวเกษตรแฟร์โดยมีหน่วยงานองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมจำนวน 12 หน่วย ได้แก่หน่วยขอนแก่น หน่วยชัยภูมิ หน่วยนครราชสีมา หน่วยโนนดินแดง หน่วยบุรีรัมย์ หน่วยมหาสารคาม หน่วยมุกดาหาร หน่วยยโสธร หน่วยร้อยเอ็ด หน่วยศรีสะเกษ หน่วยอุดรธานี และหน่วยอุบลราชธานี เข้าร่วมจำนวนกว่า 2,000 คนทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภ์ขององค์การ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่องค์ความรู้ และเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ของสมาชิก ครูบุคลากร หน่วยงานองค์กรต่างๆ อีกทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติหน่วยงาน อกท.เผยแพร่ผลงานและความสำเร็จขององค์การตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมภายในงานมีการสัมมนาผลงานวิชาการ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดนิทรรศการทางการเกษตร การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และการแสดงสันทนาการ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปพร้อมกันนี้ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการยังได้มอบโล่รางวัล แก่หน่วยงานอกท.ดีเด่น สมาชิกอกท.ดีเด่น สมาชิกศิษย์เก่าอกท.ดีเด่น สมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น และผู้ทำคุณประโยชน์แก่อกท.เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานอีกด้วย และขอให้สมาชิกอกท.ทุกคนในฐานะที่เป็นเยาวชนที่กำลังศึกษาในภาคการเกษตรทุกคน ต้องพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณ ความชำนาญในทักษะวิชาชีพ ก้าวทันเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล พร้อมเป็น smart farmer และก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างสมภาคภูมิ
จึงได้ทดลองนำพริกนะคะ มาใช้โดยวิธีการของต้นทุนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรา ถ้าทำงานก็มาก